เขาเขาเพิ่งเล่นจบรอบแรกนะ มา stand up
สนับ
and
แวนการ์ด 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาช่อง VGF Channel ฮะวันนี้อยู่กับ battle ระหว่าง ลิงโจ๊กเกอร์และยอร์รอยัลพาลาดินพอดีแอดมินเขาเพิ่งจัด deck list ของลิงโจ๊กเกอร์ใหม่
โอ้โหแล้ว
พอดีเราอยู่ข้างนอกสถานที่ยืมสถานที่เขาถ่ายเลยเสียงดังมากไม่ได้
ร้านทอฟฟี่บุกองอยู่ตรงเอ่อเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
ย่านปิ่นเกล้า ครับเขาผมก่อนนะ
โอเค
เขา turn จั่วการ์ด ไหลแบบเทพๆไปเลยคาวแลนเซลโปรโมของร้านนี้นั่นเองจั่วหนึ่งจบ turn
เทิร์นจัว ไลท์ผู้แบบตัวสัตว์มินตัวเริ่มจบ
โปรโมทร้านให้อย่างเต็มที่
จบดีแล้ว
เข้าเลย
แปดพัน
ไม่กัด
โอ้ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่
อู้ตัวอะไร damage check draw trigger
โอ้ดีอยู่
จั่วหนึ่งใบ
ผ่านแล้ว
จากนั้นเข้า turn stand and draw แหม่อยากได้เหมือนกัน ไร
เฮ้ยเมลิเวีย
เมลิเวีย เข้าเลย
เข้ามา
ไดเช็คคือ โอ้เมลิเวีย
เมลิเวียแล้ว เกมหนึ่ง
เข้า turn แล้ว
Stand and draw โชว์ จี เอส
เฮ้ยมันมีสองอ่ะเนี่ยไหนมาดูซิ
โอ้อยู่ใบต่อไป
อันนี้หาซื้อได้จากเอ่ออะไรนะมินลืม
อันนี้เป็นเป็น art promo อ่ะ
ซื้อได้ที่ไหนอะ อะไรวะ
มันซื้อตามกลุ่มการ์ดอ่ะ
เอาไม่ใช่ไมเธอนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เธอไม่ทำสวยอย่างนี้หรอก
เฮ้ยหยาบคาย แล้วเราก็ไปกันอย่างต่อเนื่องนะพอดีช่วงนี้ติดฝึกงานเลยไม่ค่อยมีคลิป battle ลงเท่าไหร่
คลิปนี้ก็ถ่ายวันเดียวกับที่เขาแข่งที่อยุธยานะแต่เราไม่ได้ไป
อุ้ย เศร้าผมพาเพื่อนไม่ได้ไปอ่ะ
ไม่เอา
เฮ้ยเจออะไรสองรอบเหรอคนจริง
แน่นอน มันเก่งไลฟ์หลายรอบลิงอ่ะ
เป็นไงอันนี้เขาจะบายผมความเนี่ยผมบายเขาหงายก่อนเลยเป็นไงเราเยอะก็มีบายนะทุกคน
ไอ้มันคือการออกนอกเกมเดี๋ยว
อ๋อ
ลงเลยสิบแปดแวนจะเอาแดมอ่ะ
เข้าเลย
เฮ้ย
อุ้ย damage check โอ้โหเสียโมนา
ผ่านแล้ว
เข้า turn stand and draw ที่จะมาชุติคือราชาแห่งอัศวินที่ขี่ม้าไรราชาแห่งอัศวินอัลเฟด Imaginary Gift Force ฟอร์ข้าง ทำไมไม่ force แวน
ไม่รู้ไม่เข้าใจ
วาย จากนั้นเข้า ป่าน้อยมารอนใครไม่ใส่แต่ผมใส่
เอ้ย
skill ของโมนาเซนทอรี่อัลเฟด counter blast หนึ่ง once by turn ด้วย superior call จากกองการ์ดบัสเตอร์เบดไงล่ะ
ไปบวกหมื่น
แล้วก็บัตเตอร์เบดที่มาจากความสามารถของอัลเฟดจะบวก ห้าพัน จากนั้น skill มารอนต่อเลย เมื่อมี unit ตกในแถวเดียวกัน counter blast หนึ่ง once per turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ เป็นไงล่ะ combo สุดเทพของฉันน่ะ สองหมื่นสามพัน vanguard
อืมเข้าเลย
Twin drive first check draw ส่งพลัง จั่วการ์ดหนึ่งใบ twin heal
เอ้ยโอ้โหโคตรดี
ส่งพลัง
นี่พลังของพระเอกนะครับ
ฟื้นฟูหนึ่ง dam เป็นไงล่ะ เห็นหรือยัง
แดมเช็ค draw trigger ส่งพลังอากาศ
เฮ้ย ดอเหมือนกันเหรอ
ตัวหนึ่ง
นายเองก็มีสินะอิบุกิคุง
ดอ ยืนยี่สิบเอง
ค่านี้ก็จะเป็น สิบแปด ยี่สิบแปด สามแปด สี่แปด ห้าสิบสาม
โอ้ ยอมก็ได้ ดออีกแล้วโอ้โหหมดเด็กใช่ไหมไม่ต้องเล่นแล้วล่ะ
เฮ้ย จั่วการ์ดขั้นเทพเหรอ ผ่านแล้ว
Stand and draw ไลท์ ช้อปปิ้ง อีเตอร์ เลออน ฟอร์สให้ข้างบ้าง ทำตามทำตาม
เฮ้ย อะไรเนี่ย นายเป็นใครกัน
ลง สกิลแวนคอร์ตบาร์สอง ดีลีทแวนการ์ดของคู่แข่ง
โอ้โห มาถึงโดนดีๆเลย
สกิลคนนี้เห็นถูกดีลีทเข้าโซ่บายคว่ำบัตเตอร์เบดแวนนิดดีลีทยังไงล่ะ
เฮ้ย ถ้ามันต้องเป็นบัตเตอร์เบด โอ อาร์ ทุกรอบเลยเนี่ย
โอเคขอต่อแล้วนะ ลงผู้เปิดประตูทมิฬสกิลเมื่อลงสนามถ้าเรียกฝ่ายมีไม่เกินสองท็อปโซนหนึ่งหรือท็อปสองใบหนึ่งใบ <laughs> สองใบ
จะขอใครดีนะ
เลือกคอลงมาหนึ่งใบที่เกรดไม่เกินแรงข้อเหลือไปใต้กอง
โอ้เอลโลแฮะ
อดฮิวแล้วหนึ่ง <laughs> โอเคจะตีแล้ว
เข้ามา
วันนี้โจมตีใส่แวนการ์ดหนึ่งหมื่นเท่านั้น
ฮิตไม่มีสกิลเนาะ
ไม่มีไม่มี
เข้า
สองหมื่นหนึ่งโจมตีใส่แวนการ์ดฮิตบาย
สองหมื่นหนึ่งเลยเหรอ
ใส่พีจีมา ฮิตบายนะ
สองหมื่นหนึ่ง เลยงั้นเหรอเนี่ย <coughs> งั้นก็เอาไปเลย อยากได้ก็เอาไป
พี จี งั้นเหรอ
พิทักษ์
เดี๋ยวเช็ค หนึ่ง critical trigger ส่งผลทั้งหมดในคนนี้
โอ้โห
ยี่สิบแปดโจมตีใส่แวนการ์ดสองคลิ
ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเลยเหรอ
ใช่แล้วแรงมาก
สามสิบห้า
สกิลตีเสร็จ ฆ่าตัวเองแล้วทิ้งมือหนึ่งจั่วหนึ่งบายเรียกาศเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าคู่แข่ง
โอ้โห นี่มันหลังจากเติมของใหม่แล้วแข็งแกร่ง
โอเคจบเธอแล้ว
เข้า turn Stand and draw โห ทำอะไรไม่ได้เลย อืม งั้นก็ลุ้นกับพระเจ้าแล้วกัน ไร
เฮ้ย
Echo Page the Butter กด skill เลยดีไหม มีแค่สองใบเอง มือกี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใบ
เอาฟอยก่อน พิมพ์เอาฟอยไปก่อน มีแปดใบ ไม่กดแล้วกัน เอ๊ะหรือกดดี ไม่กด
อะไรเนี่ย <laughs>
คอจากมือ อัศวินแห่งความภักดีเบดิเวีย เมื่อลงจากมือ คอ อัศวินแห่งมิตรภาพเค เมื่อคอได้จั่ว
ใช้ต่อเปล่า
ต่อเลย เมื่อลงจากมือของอัศวินมิตรภาพเค counter blast search หาเบดิเวียจากกองการ์ดหนึ่งใบ superior call หยอ ต่อไปน่ะเป็นตานายแล้วไงล่ะ เด็กกูคุ้ง ไม่ใช่คนละเรื่อง
เอาไป
กดดันมั่งแล้วกัน คอ กดไม่ได้ ไม่มีเกรดสอง ไปเลย สองหมื่นสี่
เข้ามาเลย
twin drive first check ฮิว
อยู่ไม่ได้ใจเย็นจะหิวอีกแล้วเหรอ
อืม ส่งมาข้างนี้ บวกหมื่น second อู้ มาพอดีเลย
ผมเช็คไม่มี trigger ด้วย
เมื่อโจมตีเสร็จ retire ตัวเองออก
มือสองใบยาโซด้วย
ใช่ มาแล้ว
แล้วก็จะ ride เป็น Blaster Blade อีกรอบหนึ่ง
ใช่ double Blaster Blade เท่าไหร่ ฟุบ เป็น Blaster Blade แล้ว สองหมื่นสอง critical
สามหมื่นสามมิดแล้ว
มิดแล้ว เหลือแค่ได้เดียว ได้เช็ค สิบแปด ยี่แปดข้าง
เอาไปเลย
แวนเลย
เท่าไหร่
เอ่อ สามสิบสี่ เพราะมีฟอร์สอยู่ใบหนึ่งไงล่ะ
ยี่แปด ขอหมื่นนะเอาหมื่นห้าเลย
ผ่านแล้ว
แวนแอนด์รอไลท์
เฮ้ย จั่วไรวะ
พีเตอร์แห่งคลื่นเกรดอฟอร์สให้แวนการ์ดไปเลย
แย่แล้ว ฉันกำลังจะโดนบาย
สกิลลงสนามปัจจุบันหนึ่งสวัสดหนึ่งบายเบเรเวียคนนี้ จากนั้นไลท์ทับสามดีดีแวนการ์ด จากนั้นบวกหนึ่งคริติคอล
สิ่งที่ฉันกำลังตามหาอยู่อะคือมังกรศักดิ์สิทธิ์
อืม
เฮ้ย
จะเรียงเท่ากันอยู่ เอาใหม่ใหม่ ลองนี่ก่อน นี่บวกสี่พัน
คนดูครับเคยเห็นอะไรแบบนี้ไหมฮะ
เรียงมากกว่าอ้าวก็เท่ากันอยู่ดีป่ะ เออช่างมันไม่ได้อยู่ดี เพื่ออะไร เดี๋ยวก็เท่ากันอยู่ดีนี่หว่า
ไม่ต้องเข้าไปเลยมังกรนะ
ไม่มีแล้วนะถือว่าไม่ไม่ได้ทั้งนั้น จะตีแล้ว
อ่า
หมื่นแวนฮิตบายอะไร
สิบห้า
เอาตี
โอ้อันนี้ก็อันที่ฮิตไปเข้าเลย
ไอ้สองทีนะคีคีตายนะ ข้ารู้อนาคตนะครับพี่
เข้าเลย
กิ โอ้ยกระเป๋ามาช้าไป โอ้แพ้แล้ว
damage check ใบที่หนึ่งใบที่สอง
เหมือนคุณแพ้คุณหมอ
วิวิคิดหนักเห็นเขาคิดหนักโอ้
ตีแวนไปเลยไหม
เท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบเองขอสองห้า
ขอเยอะจัง
คิดอันนี้หายอ่ะ <laughs> โหยก่อน โอ้ย
ยี่สิบยี่ห้า
เฮ้ยเออวะ โธ่เอ้ย
Stand and draw ไม่ได้จั่วอะไร แต่รู้ไหมว่าทำอะไรได้
ทำอะไร
Vanguard ของผมนะมีค่าคอเป็นเกียร์สอง G Assist
เอ้ย
อย่างเงี้ยล่ะเป็นกฎ basic ที่ทุกคนอาจจะลืม
อันนี้ไม่รู้ว่าทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้คอมเมนต์ด้วยนะแต่น่าจะทำได้แหละ
ทำได้เพราะว่า คิดแอนคิดออกมาประกาศเองผมจำได้
ใช่หรอ
ใช่
จำไม่ได้เหมือนกัน ถ้าผิดถูกไงคอมเมนต์บอกนะครับปักเวลาไว้ด้วยนะ ผมจำไม่ได้หรอกว่าช่วงไหนอะ
ทำไมคนตัดต่อไม่ทำเองวะ
ปักหมุดเวลาไว้
แอดมิน
เจอไหม
เจออยู่แล้วบายการ์ดสองใบบนมือ
เอาออกไว้ไม่ใช่บาย
เอาเอาออกรีมูฟนั่นแหละ จากนั้นที่จะมาสถิตคือนายเหนือหัวแห่งอัศวินไร
โอ้
มัวนาแซงทอริงอัลเฟส อิมจินารีกิฟ ตอนไหนดีอะ ตอนนี้แล้วกัน
อืม
จากนั้น skill ของมัวนาเมื่อลงสนามบาร์หนึ่ง soul หนึ่ง หยิบบัตเตอร์เบดจาก drop ขึ้นมือ ถ้าหยิบขึ้นบวกหมื่นห้าหรือถ้าไม่หยิบก็บวกอยู่ดีอะแล้วก็มี อัลเฟสใน soul ไม่เอ่ยมีอัลเฟสอยู่ใน soul บวกอีกหนึ่งคลิ
โอ้ อันนี้ดีกว่ามีบวกพลังด้วย คนดูมือดูมือผม มันจะกันได้หรือไม่
ติดตามชมตอนต่อไป
ยูเซเกอร์อยู่ไหนวะนับก่อน ออกมาแล้วหนึ่งใบนะถูกไปก่อน โอ้ทิกดอทิกเกอร์พีจีมันลงแดมหมดแล้วไงเนี่ยสองใบเลย
เฮ้ยมีพบคนงอแงครับหมอ
สู้ไม่ได้
คอคาเลนเซอร์
ร้องดวงครับ
skill คาเลนเซอร์เลือกนำเกียร์สองจาก drop zone หนึ่งใบ ไว้บนหรือไว้ล่างก็ได้เอาไว้ล่างครับบวกหมื่น
เก็บของอีกอะโกง
มือกี่ใบอ่ะ
อยู่ห้าใบเท่านั้น
ทุ่มสุดตัว จงมาเล่าตามของฉันบัสเตอร์เบด
บวกหมื่นได้ปะ
ใช่เมื่อลงสนาม
โอ้จะ
counter blast หนึ่ง
มีทายอีกเหรอเนี่ย
soul blast หนึ่งเอาข้างมี force ออกไป
มา
retire unit แถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบเก็บเลยก็ได้ แหม retire ไม่ได้พลังอ่ะเสียใจจัง <laughs> คอ
เกินไปจะเอาพลังอีกเหรอ
ฝาดน้อยมารอน จะบวกแล้ว เข้าเลย สองคีนะสองหมื่นหนึ่งสามหมื่นหนึ่งสี่หมื่นหนึ่งสี่หมื่นหกห้าหมื่นหก
โอ้ปล่อยเลย <laughs> ตีตายไม่ไหว
twin drive ไงล่ะ first check second check critical
โอ้ได้คี
critical พลัง
เช็ค ตาย โอ้โห้
เย
เรียบร้อย
ก็จบกันไปแล้วนะฮะ
ของ
กับคลิป battle ระหว่าง Link Joker แล้วก็ Royal Paladin
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามหน่อยไปแล้วบ๊ายบาย
สัปดาห์หน้า บ๊ายบาย さよなら。